สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ
คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับ ที วี ศูนย์ห้าห้า นะครับ รถญี่ปุ่น volume เจ็ด นะครับ WCF One Piece นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องจัดทอยของเราด้วยนะครับ นี่ อันนี้ผมได้เป็นมือสองนะครับ ก็จะขอประกอบมาให้เพื่อนดูเลยนะครับ นี่ ตัวนี้มีอยู่ สอง ชิ้นนะครับ โมเดลแล้วก็ฐานเลยนะครับ ไม่มีเสานะ ตัวนี้ นี่ครับสโมเกอร์ตอนที่เข้ากรมใหม่ๆ ว่างั้นเถอะนะครับ ยังไม่มีบาดแผลที่หน้าตาเห็นไหม ผมชี้นะครับ แล้วก็มีความแข็งแกร่งระดับหนึ่งเลยสำหรับ East Blue นะฮะ นี่ครับอาวุธของเขาแล้วก็เสื้อกั๊กพร้อมกับซิก้าที่เป็นสัญลักษณ์ของเขานะครับ นี่ส่วนนี้ก็จะเป็นชุดส่วนใหญ่ก็จะเป็นยูนิฟอร์มของทหารเรือนั่นแหละนะครับ รองเท้าบูทนะครับ กางเกงแบบนี้นะครับส่วนตาปั๊ม ตาปั๊มของเขาจะอยู่ที่แขนนะครับ ตัวนี้ นี่ครับแขนนะครับ แล้วก็จะมาที่ฐานของเขาเลย ฐานก็จะเขียนอย่างนี้ครับประกอบเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้ โดยรวมก็ถือว่าดีครับตัวนี้ราคาไม่แรงด้วยนะ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปจัดไฟกันดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนครับ ไปครับเอาละครับ และนี่ก็คือ Smoker ตอนโลกเก่านะ ที่เราเข้าใจกันนะครับ เป็น volume เจ็ดนะ ก็จะเป็น Smoker สมัยที่ยังเข้ากองทัพใหม่ๆ ว่างั้นเถอะ ยังยศตำแหน่งยังไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็มีดีพอที่จะจัดการพวกลูฟี่ตอนที่ออกเรือได้เลยนะครับ นี่ หน้าตาตอนนี้ก็จะยังไม่มีรอยแผลเป็นนะ ก็เรียกว่าเก๋าเกมใน East Blue นะครับ นี่ไงฮะ มาพร้อมกับซิก้านะครับประจำตัวของเขามีใช้พลังผลควันนะ ก็จะเป็นสไตล์แบบลุยๆนะครับ ไม่ยอมให้กับพวกโจรสลัดนะ มาในยุคแบบยูนิฟอร์มของทหารเรือแหละ พูดง่ายๆนะครับ นี่ สังเกตดูว่ามีเสื้อนะ แต่ยังไม่มีผ้าคลุมไหล่นะ เห็นไหม นี่ครับสำหรับสโมเกอร์ภาคนี้นะ นี่เห็นไหมฮะ ก็ถือว่าหน้าตาเนี่ยมันไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับยุคที่มันผลิตออกมาหลังๆนะ ก็เข้าใจได้เพราะว่าการ์ตูนตอนนั้นมันเพิ่งแบบเขียนออกมาแรกๆเนาะ มันก็จะทำให้แบบว่าเออดีไซน์ตัวละครมันยังไม่ชัดเจนแค่นั้นเองนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเค แล้วก็ราคาตัวนี้เนี่ยเรียกว่าสบายมากนะครับ ไม่ได้รับความนิยมจากนักสะสมเท่าไหร่นะฮะสำหรับตัวนี้ครับก็เรียกว่าหาเก็บได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็สำหรับ นักสะสมมือใหม่อาจจะหายากหน่อยนะครับแต่ก็ยังมียังมีมาให้เห็นนะครับไม่ต้องกังวลใจไปนะฮะ เอาละครับนี่ก็คือสโมเกอร์ของเรานั่นเองครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ